วันที่ 18 เดือนเมษายน พ.ศ. 2567 พระครูประทีปรัตนคุณ วันนี้พระครูจะบรรยายเรื่องสงกรานต์อีกครั้ง ในเมื่อสงกรานต์ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว 13 14 15 ทุกปีเราเคยปฏิบัติมา สำหรับปีนี้อยู่ในสถานที่ตามจังหวัด ก็อาจจะมีการเล่นสงกรานต์กันอยู่บ้าง เพราะว่าในแต่ละที่นั้นก็อากาศมันร้อน ดังนั้นท่านสำหรับจังหวัดใดที่มีความพร้อมที่จะเล่นสงกรานต์กันต่อก็แล้วแต่สถานที่ใดมีความพร้อมก็ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่ในปัจจุบัน เราจะพักวันไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรามีความพร้อมกัน ในช่วงฤดูร้อนนั้นอารมณ์ก็เร่าร้อนนี่แหละ ความเครียดความโมโหนั้นก็เกิดขึ้นมาโดยเร็วสำหรับท่านที่ไม่ได้ระงับยับยั้งชั่งใจและขาดสติ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักธรรมปฏิบัติกัน ให้ยึดเอาอุเบกขาคือความวางเฉยนี่แหละศีลสามของเรา แล้วก็มีสัจจะคือความจริงใจ พูดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสำหรับทุกท่าน แล้วก็อยู่ในความเมตตาไม่บังเบียดชีวิตคนอื่นหรือสัตว์โลกทั้งหลายเราต้องพยายามรักษาศีลสามนี่แหละเป็นหลักสำหรับทุกท่าน ในช่วงฤดูร้อนนี้ก็อารมณ์ก็เร่าร้อนความเครียดความโมโหนั้นก็เร็วมากถ้ามีเรื่องใดก็ขอให้ทุกท่านยับยั้งชั่งใจของตนเอง เราวางเฉยดีกว่าเอาธรรมะเข้ามาแทรกในจิตในใจของเรา เราก็จะเป็นคนดี มีศีลมีธรรม ถ้า ปล่อยไปตามอารมณ์นั้น ก็จะเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลายแล้วก็เพื่อนๆ เขาก็จะ มีความไม่พอใจต่อเรานี่แหละ ผลติดตามมาก็คือทำร้ายกัน นี่แหละเราจึง ให้รักษาศีล ของเรา รักษาธรรมเอาไว้ ในโลกของเรา เมื่อมีศีลแล้วก็ต้องมีธรรม มีธรรมแล้วก็มีคุณงามความดีติดตามมา สำหรับทุกท่าน นี่แหละเราเกิดมาเพื่อจะได้ สิ่งที่ดีเข้ามาอยู่ในจิตในใจของเรานั้นก็ยากมาก สำหรับทุกท่าน นี่แหละจึงอยากให้ทุกท่านได้เป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้บำเพ็ญเพียรรักษาศีล ทำให้ถูกกับภายใน ในช่วงสงกรานต์นี้ก็ การไปมาก็ ลำบากอากาศมันร้อน ประเทศไทยเราอากาศร้อนสำหรับในปัจจุบันนี้ฟ้าดินก็ไม่เหมือนเดิม ฟ้าดินก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โลกของเรา นับวันที่จะวุ่นวาย ไม่ใช่จะอยู่เย็นเป็นสุข นับวันที่จะวุ่นวายไปเรื่อยๆแต่ว่าประเทศไทยเราก็ยังดี บุญกุศลที่เราเคารพนับถือพระพุทธศาสนาบุญกุศลที่เราทำบ่อย เราเป็นคนจิตใจดีงามจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีวัฒนธรรมที่ดี กิริยามารยาทสวยงาม ก็เป็นที่รักที่ชอบของ ต่างประเทศ คนไหนมาเห็นมา พบมาเจอ คนนั้นก็จะ มีความยินดีกับเรา มีความศรัทธาต่อเรา สำหรับทุกท่าน วัฒนธรรม สำหรับพระพุทธศาสนาเรานั้น สอนให้เป็นคนดี เราก็ต้องสงวนรักษาเอา สำหรับพระครูนั้นก็ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเช่นกันเอาผลบุญมาเผื่อญาติโยมด้วย เป็นพระปฏิบัตินั้นไม่ใช่ว่าจะดีคนเดียว ถ้าเป็นพระที่ดีโยมมา พึ่งพาอาศัย โยมคนนั้นก็จะดีเช่นกันไม่ใช่ว่าไม่ดี ถ้าท่านใดไม่ พึ่งผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญเพียรแล้วก็ดีไปไม่ได้ในชาตินี้ทั้งชาติ นี่แหละ เป็นพระปฏิบัตินั้นเป็นผู้สร้างคุณงามความดี หาโมกขธรรม หาดวงองค์พระธรรมเข้ามาอยู่ในร่างกายของตนเอง เมื่อองค์พระธรรมเข้ามาอยู่ในร่างกายของตนเองแล้ว ทำสิ่งใดก็จะ ศักดิ์สิทธิ์จะเห็นผล หลายสิ่งหลายอย่าง เรา มาทำบุญด้วย หาสิ่งของมาถวายแล้วก็ มารับศีลมารับพร มา หาน้ำมากรวดอย่างนี้ก็เราก็จะเห็นผล หยาดน้ำก็จะถึงญาติ เมื่อมาให้ศีลเราก็จะมีศีลบริสุทธิ์ เมื่อให้พรพรทิพย์นั้นก็จะ ฟ้าดินก็จะช่วยบันดลบันดาลให้เราสมหวังในทุกสิ่งทุกประการ นี่แหละจึงอยากให้ทุกท่านได้ปฏิบัติ ติดตามในสิ่งที่ดี ในช่วงระยะนี้ก็ บางสถานที่ก็จะมี ฝนตกเมื่อวานนี้ก็ทางวัดของพระครูก็ตก แต่ว่าตกไม่นานแต่ว่า ฟ้าผ่า บ่อยฟ้าร้องฟ้าผ่าไฟก็ดับ นี่แหละ ก็หา ไฟจะกำลังทำคลิปอยู่ก็วุ่นวายกันใหญ่นี่แหละ ก็ลำบากหน่อย ก็หา ไฟสำรอง มาเปิดนี่แหละจึงจะให้ทุกท่าน ระมัดระวังในช่วงนี้ ฟ้าฝนก็ มาก็มาแรงพูดอย่างง่ายๆต้องมีพายุเข้ามาด้วย ลมพัดแรง ก็ต้องระมัดระวัง เราต้องทำใจ ต้องปฏิบัติตามเหมือนพระครูพูดให้ฟังนั่นแหละ ต้อง ใส่นุ่งขาวห่มขาวเข้าไปจุดธูปเวลา ฝนจะ ตก ถ้าจะมีลมแรงแล้วก็เข้าไปใส่ชุดขาวไปจุดธูป9 ดอกอธิษฐานระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ คุณศีลคุณธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนสวรรค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้อย่าให้ฝน ลมพายุใหญ่มาพัดตรงนี้ขอให้ตกก็ให้ตกให้สวยงาม ลูกเห็บลูกโตๆก็อย่าให้เกิด ถ้าเกิดก็เกิดลูกเล็ก ลมพายุก็อย่าให้มาฟ้าก็อย่าให้ผ่าเราก็ต้องอธิษฐานแล้วก็ไปจุดธูป9 ดอกอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนา เรื่อง เลวร้ายก็จะกลายเป็นเรื่องดีขึ้นสำหรับเราทุกคนนี่แหละจึงอยากให้ทุกท่านได้ปฏิบัติ ทำตาม สิ่งที่ดี ที่พระครูได้ชี้แนะให้สำหรับเราทุกคน เมื่อ เสร็จจากสงกรานต์แล้วเราก็ กลับไปทำงานบางท่านก็อาจจะ ตามที่พระครูชี้แนะบางท่านก็อาจจะไม่ทำไม่เคยทำนี่แหละ บางท่านก็อาจจะทำนี่แหละเราต้องคารวะ คุณบิดามารดา เราก่อนจะลงไปทำงานอยู่ทางกรุงเทพนี่แหละนานๆทีปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งหรือ 2-3 ครั้งแค่นั้น นี่แหละเวลาไปไหนมาไหน ผีบรรพบุรุษเราเขาถามหา ลูกหลานไปไหนเนี่ยนะ บางคนก็ไปไม่บอกกล่าวไม่บอกลาเพราะว่าท่านคุ้มครองเรา ไปไหนมาไหนท่านคุ้มครองเรา เมื่อเราลงไปทำงานเราไม่คารวะพ่อแม่ไม่ให้พ่อแม่กล่าวถึงผีบรรพบุรุษคือปู่ย่าตาทวดเรานั่นแหละ พ่อแม่ไม่ได้กล่าวไม่ได้ยกขันห้ากล่าวนี่แหละ เวลาเราไปทำงานเขาก็เลยไปติดตามเรา เมื่อเขาไปหาเราแล้วเราก็จะไม่สบาย มีอาการ เจ็บป่วยไข้ ขึ้นอย่างกระทันหันนี่แหละ สำหรับเราทุกคนต้องเข้าใจในสิ่งนี้ สำหรับ บางท่านนั้นก็ ไม่เคยทำแล้วก็ จะไม่สนใจสนจิตสนใจ บางท่านเคยทำแล้วก็ เราก็ทำอยู่ไม่ขาด มาหาพ่อแม่นะพ่อแม่เป็นคนที่มี บุญคุณต่อเราสูงเป็นผู้ให้กำเนิดต่อเรา ถ้าเราไม่มีพ่อมีแม่เราก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ ท่าน เผื่อเราจะเติบใหญ่ก็ทุกข์ทรมานอยู่นั่นแหละไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลางคืนก็ทุกข์ทรมาน อยากนอนก็ไม่ได้นอนเพราะว่า ลูกจะร้องไห้อยู่ทั้งคืนก็มีบางครอบครัว บางท่านนี่แหละ ทุกข์ทรมานมากพ่อแม่ต้องเอาข้าวเอาน้ำให้กิน มีสารพัดอย่างเอานมให้กิน มีหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะ ใหญ่ขึ้นมาเพื่อจะเติบใหญ่นั่นก็หลายปีเพื่อจะรู้นิติภาวะนั่นก็ 3-4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนั่นแหละ จึงจะรู้ ขึ้นหน่อย สำหรับ 3-4 ปีนั้นก็ยังไม่รู้จักอะไร พ่อแม่ก็ต้องคอยปฏิบัติเป็นผู้ดูแลลูกอยู่ตลอดเวลา เราก็เช่นกันผู้เป็นลูกก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ต้องเหมือนพวกครูพูดให้ฟัง เราต้องเป็นลูกที่มีกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ของเรา เราอย่าให้พ่อแม่นั้น เป็นทุกข์จิตทุกข์ใจพ่อแม่ร้องไห้ทุกวัน แต่ลูกนั้น ยิ่งสนุกสนานกันใหญ่ในปัจจุบัน เข้าไปในเมืองนั้น เข้าไปร้านอาหารหรือภัตตาคารหรูๆหราๆเนี่ยไปสั่ง กิน ทุกอย่างที่ราคาแพงๆอยู่ทางบ้านนั้นพ่อแม่ก็ต้อง กินกับน้ำตาพูดอย่างง่ายๆนี่แหละทุกข์ทรมานหาเงินนี้จะมาซื้อก็หายากเพราะว่าเงินมันหายากอยู่บ้านนอก ของเราทุกสถานที่หาเงินหาทองยาก สมัยปัจจุบันนี้ก็ เศรษฐกิจดีก็ยินดีแต่ในเมือง เงินเข้าแต่ในเมืองแต่ว่ายังไม่กระจายไปชนบท แต่ว่าเศรษฐกิจพระครูก็ได้ลงเฟซ เตือนสำหรับท่าน หลายปีแล้ว ปี 66 67ประเทศไทยเราจะฟื้นตัวนี่แหละกำลังเริ่มจะฟื้น ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอาศัย มีรายได้ต่างประเทศเข้ามาพยุง มาท่องเที่ยวก็เลย จึงได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอย มีเงินมาหมุนในประเทศนี่แหละ ช่วง ที่โควิดกำลังเกิดใหม่ๆนี่แหละพระครูก็ได้ลงเฟซบอกให้แล้ว ปี 66 67ประเทศไทยเราจะฟื้นตัว แต่ว่า ความวุ่นวายในต่างประเทศนั้นก็ยังวุ่นวายกันเช่นเดิม ไม่รู้ว่าวันไหนจะจบสิ้น สิ่งนี้ก็ยังตอบไม่ได้อาจจะเกิดสงครามกันไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเราก็ดูไปเรื่อยๆสำหรับเราก็ปฏิบัติบำเพ็ญไปเรื่อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยได้แต่คนที่มีบุญ ท่านใดไม่มีบุญมีกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้ท่านจะปล่อยให้ ถึงสิ้นชีวิตไป นี่แหละเราก็ต้องเมื่อเกิดสงคราม มีสงครามเกิดขึ้นเราก็จะ หลุดพ้น จากสงครามไปได้ผ่านอุปสรรคไปได้พูดจะง่ายๆแต่ในปัจจุบันนี้ ในระหว่างสงคราม ท่านใดจิตใจ ไม่เป็นบุญ มีความประมาท แล้วก็ ขาดบุญขาดกุศล คนนั้นก็จะอายุไม่ยืน ถึงสิ้นชีวิตได้เร็วมาก แต่สำหรับในปัจจุบันนี้ก็ การตายนั้นก็ ตายกันไม่เว้นแต่ละวัน เหมือนใบไม้ร่วงอย่างเช่นโควิดเมื่อที่ผ่านมานั่นแหละ ไม่รู้ว่ากี่ล้านคนได้สิ้นชีวิตไปทั้งโลก ฆ่าชีวิต คนไปไม่ใช่น้อยสำหรับเรา เราต้องหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลในพระศาสนา ต้องเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลพาลูกพาหลานเข้าจะได้ขาด บุญเท่านั้นที่จะทำให้เราอายุยืนยาวได้คนไหนขาดบุญอายุไม่ยืนในปัจจุบัน นี่แหละ สังเกตเราต้องพยายามสังเกตดู ส่วนใหญ่ผู้ชาย จะตายก่อนผู้หญิง เพราะสาเหตุใดจึงตายก่อนเพราะว่าผู้ชายนั้นจะไม่ค่อยสนใจในการทำบุญมีก็มีน้อย สำหรับผู้หญิงนั้นจะเข้าวัดทุกวันไปรักษาศีล อยู่บ่อยแล้วก็ไปให้ทานเกือบทุกวันแทบทุกวันนะผู้หญิงก็เลยอายุยืนกว่าผู้ชาย ผู้ชายนั้นไม่ได้ไปทำบุญสักที มีแต่ไปทำงาน ตลอดทั้งวันทั้งกลางคืน ไม่ค่อยได้ทำบุญนี่แหละพยากรรม เจ้ากรรมนายเวรก็เลยถามหา เขาก็มาทำโทษเราเนี่ยเราก็อายุสั้นลงพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของตนเองผู้สิ้นชีวิตไปเขาก็ถามหาอีก นี่แหละทำให้อายุเราสั้นลง ภูตผีปีศาจทั้งหลายก็ชอบคนที่ไม่ทำบุญ คนไหนทำบุญบ่อยเขาไม่ชอบนี่แหละเขาก็เลยไม่มาใกล้ คนไหนไม่ทำบุญนั้นเขาชอบมาก เขาจะชอบมาทำร้ายเรา มากินเนื้อกินหนังเรานี่แหละเราถึงสิ้นชีวิตได้เร็วสำหรับเราทุกคน ต้องพิจารณา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกท่าน อยู่ในศีลในธรรมให้ รักษาศีลให้สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง แล้วก็ระวัง พายุฤดูร้อนในช่วงนี้ เหมือนพระครูพูดให้ฟังนั่นแหละ ต้องรีบไปจุดธูปจุดเทียน ใส่ชุดขาว ผู้หญิงเราก็อย่าปล่อยผมเวลาเข้าไปจุดธูปต้องมัดขอดผมให้สั้นท้ายทอย ให้ม้วนพับเข้าสั้นๆแล้วก็ใส่ชุดขาวผ้าสบายเสบียงบาเข้าไปจุดธูปผู้หญิงผู้ชายก็เช่นกัน ใส่ชุดขาวผ้าสบายเสบียงบาแล้วก็เข้าไปจุดธูป บอกกล่าวรองรับครูบาอาจารย์ ขออย่าให้ลมพายุพัดผ่านมาตรงนี้ ขอให้ไปที่อื่น แล้วก็ฟ้าก็อย่าให้พา ขอนิมนต์คุ้มครองทั้ง ครอบครัว พระน้อยบอกไป ทั้งแฟนทั้งลูกทั้งทรัพย์สินด้วย อย่าให้มีอุปสรรคอันใด ทั้งรถทั้งเรือทรัพย์สินทุกอย่าง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองเรา และให้เราพยายาม ทำให้ถูก กับศีล เราทำบุญให้ถูกเราก็จะเป็นคนดี เป็นคนเกิดมาไม่เสียชาติเกิดในชาตินี้ พระครูก็จะชี้แนะให้สำหรับทุกท่านไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ประเทศ ภาษาบาลีไม่ค่อยได้เทศ ไม่ได้เอามา พูดให้ฟัง แต่ว่าก็เอาภาษาอีสานเรานี่แหละ ส่วนใหญ่พระครูจะเน้น ภาษาบาลีเมื่อแปลออกมาแล้วก็เป็นภาษาอีสานพื้นบ้านของเราเนี่ยแหละ นี่แหละถึงเอา ภาษานี้พระครูไม่ค่อยเอามาพูดภาษาบาลีพูดแล้วเราก็ไม่ แปลไม่เป็นไม่รู้ นี่แหละพระครูก็จะหลีกเลี่ยงพูดก็พูดน้อยสำหรับ พูดให้ท่านฟัง ทุกท่านนี่แหละวันนี้ก็ พระครูก็พูดมามากแล้วก็ คลิปต่อไปพระครูก็จะบรรยายให้ฟังไปเรื่อยๆขอบคุณสำหรับทุกท่านในวันนี้ขอให้ทุกท่าน ให้มีบุญมีกุศลที่มาฟังคำบรรยายมาฟังธรรมะของพระครู ขอให้ทุกท่านได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมถ้ามีบาปกรรมอันใดก็ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อเบื้องบนสวรรค์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนสวรรค์ขอจงลดโทษลดกรรมให้กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมเมื่อมา ทำบุญกับพระครูแล้วก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงย้อนกลับไปให้ทุกท่าน ให้ทุกท่านได้สร้างลูกปลูกขึ้นทำมาค้าขายและก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ทำสิ่งใดก็ขอให้เห็นผลสำเร็จทำธุรกิจใดก็ขอให้ ได้ผลกำไร ถ้ามีอุปสรรคใดก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ถ้ามีหนี้สินก็ขอให้หลุดพ้นจากหนี้สิน ถ้า มีโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายก็ขอให้ โรคเหล่านั้นหายไป หรือจะขับรถขับเรือหรือขึ้นเครื่องบิน หรือเดินทางใกล้ไปทางไกลไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตราย ขอให้อายุทุกท่านอายุยืนยาว ขอให้มีบารมีสูงส่งให้เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้หรือชาติต่อๆไป สำหรับทุกท่านทั้งคณะสงฆ์ทั้งญาติโยมด้วย ขอให้ทุกท่านได้สมหวังในทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ